วันนี้นะครับเราก็ พาทุกท่านมาทัศนาโครงป่า โครงการป่าชายเลนในเมืองพังงานะครับ ทุกคนคงจะคุ้นเคยนะครับนี่คือ เขาตะปูนะครับซึ่งวันนี้เราจำลองเอาไว้ทั่วเมืองพังงาเลยนะครับแต่สถานที่จริงๆเราก็เคยไปแล้วสวยงามมากๆครับเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเมืองพังงานอกจากเขาช้างฝั่งนู้นแล้วก็จะมีตะปูแล้วครับแต่วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทัศนาป่าชายเลนในเมืองพังงาซึ่งเป็นสวนป่าประชารัฐเพื่อความสุขของคนไทยทุกคนพื้นที่ตรงนี้นะครับประมาณเจ็ดร้อยไร่ก็ไม่ธรรมดาครับ ก็คือคนส่วนใหญ่โดยเฉพาะชาวพังงาเนี่ยไม่ค่อยได้มาที่นี่กันเท่าไหร่นักนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นสถานที่ที่อยู่ใกล้ตัวเกินไปหรือเปล่าแต่วันนี้ผมตั้งใจที่จะมาแห่งนี้นะฮะเพื่อที่จะมาชมความสวยงามธรรมชาติของป่าชายเลนนะครับแค่มองไปเนี่ยโอ้โห ประทับใจผมแล้วล่ะครับ เพราะมันเป็นสถานที่ร่มรื่นสวยงามผมมั่นใจว่าสวนป่าที่นี่น่าจะเป็นสวนป่าที่สวยกว่าทุกที่ในประเทศไทยอย่างแน่นอนเลยนะครับเพราะว่ามีการจัดการระบบทางเดินแล้วก็การออกแบบวางผังเนี่ย สวยงามจริงๆนะครับผมมั่นใจว่าชาวพังงาหลายท่านเนี่ยยังไม่เคยมาที่ตรงนี้แน่ๆเลยนะครับแต่ถ้ามาเห็นปุ๊บแล้วท่านจะต้องตื่นตาตื่นใจกับธรรมชาติของป่าชายเลนแห่งนี้ครับ เราจะเราจะสาดให้ท่านเห็นเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหอลังการมากเลยนะครับ ป่าชายเลนเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์เชื่อมต่อระหว่างระบบนิเวศบนบกและก็นิเวศทางทะเลนะครับจึงเป็นระบบนิเวศที่มีความซับซ้อนนะครับ ทั้งยังเป็นแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ของพืชและสัตว์ จึงพบพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์นานาชนิดในที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สถานที่นี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ในตัวเมืองพังงา จะเช้าจะเย็นจะเที่ยงก็มาได้ตลอด ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นเวลาเที่ยง แต่แสงแดดเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะลงมาหาเราได้เต็มที่ครับ เพราะว่ามันจะมีป่าเช่นตรงนี้คือบดบังให้เราอยู่นะครับ โอ้โห บอกตามตรงว่า เหมาะแก่การเดินชมศึกษามากๆเลยนะครับ อุ้ยอลังการมากครับ ถ้าเรามองไปที่เห็นไหมฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำลดพอดีเลยนะครับ เราจะเห็นในเรื่องของเนี่ยรากไม้ป่าชายเลน สวยงามมากๆเลยนะครับ โอ้โห ดูสิครับ คือถ้าเราขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ย เหมือนกับจะไม่มีอะไรเลยนะฮะ แต่พอเข้ามาแล้วเนี่ย โอ้โห อะไรที่แบบ คาดไม่ถึงเลยนะครับ ว่าจะ สวยงดงามขนาดนี้นะครับ ผมมั่นใจว่าถ้าใครคนที่ชอบออกกำลังกายวิ่งเพื่อสุขภาพเนี่ย ก็สามารถที่จะ มามาเดินมาวิ่งตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าในแต่ละจุดที่เราเห็นเนี่ย จะเป็นให้เราลัดเลาะได้เดินเที่ยวชมอย่างแบบ แต่ผมชอบนะ มุมกว้างแบบนี้มันสวยงามมากเลยนะครับ ในเรื่องของ อ่าการเดินทัศนาที่สำคัญนะ กลางวันเที่ยงตรง แต่แดดไม่ร้อนนะครับ เนื่องจากว่า แสงแดดเนี่ยไม่สามารถส่องมาได้เต็มที่ เพราะจะมีใบไม้คอยปกคลุมอยู่ เสมือนเป็นหลังคาที่โปร่งใส แล้วก็โปร่งแสงนะฮะ เหมาะกับการเดินชมเที่ยวทัศนาและพักผ่อนสมองมากๆเลยนะครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับ จนจะมาถึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าก็จะมีร้าน กาแฟ เปิดใหม่ขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะไป ชิมว่าจะ บรรยากาศดีแค่ไหนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าน่าจะรับกันพอดีครับ พอเราเดินมาตรงนี้ปุ๊บอาจจะเกิดเหนื่อยบ้างแล้วเราก็เดินไปชมร้านกาแฟต่อนะครับ โอ้โหอยากจะบอกว่า ตรงนี้ สวยมากๆเลยนะครับ เป็นกิ่งไม้ระยงระยาง เป็นภาพที่สวยงามมากๆ โอ้ไม่น่าไม่น่าไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ดูแล้วก็บรรยากาศดีมากนะฮะสวยงามมากๆโอ้ที่เราเห็นต้นไม้นะครับโอ้โห Amazing มากเลยนะครับมีระบบนิเวศค่อนข้างสมบูรณ์ เราจะเห็นในเรื่องของเนี่ย เป็นเล็กๆน้อยๆที่เป็นสีเขียวเรียกว่าตะไคร้นะฮะสวยมากนะครับสวยมาก แล้วก็ตอนนี้ก็เราเห็นถนนอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับซึ่งเราจะเดินไปฝั่งฝั่งซ้ายมือของเราเนี่ย ก็จะมีร้านกาแฟด้วยนะครับเดี๋ยวไปชิมด้วยกันนะครับ ไปทางซ้ายนะครับเพื่อที่จะไป จิบกาแฟที่สองสี่เก้าห้าคาเฟ่นะครับอยู่ตรงนู้นนะครับโอ้โหตรงเนี้ยเป็นทุ่งถนนที่แบบโล่งกว้างสบายเห็นความสวยงามนะครับเดี๋ยวสักครู่ละเราไปร้านกาแฟด้วยกันนะครับ เราก็เดินออกมาจากป่าชายเลนนะครับแล้วก็ มาที่นี่เลยนะครับที่สองสี่เก้าห้าคาเฟ่ Wangmorkaeng เพราะว่าตรงนี้เป็นร้านกาแฟที่เรียกได้ว่าน่ารักมีความสุขมากและบริเวณฉากนี้ก็ สุดยอดอลังการมากเลยนะครับ แล้วเราก็จะเข้าไปในร้านกาแฟตกแต่งได้สวยงามมากเลยนะครับ มาในนี้เราก็จะเห็นในส่วนของ ภาพวาดงานศิลปะนะครับ อันนี้คือถ้าใครไม่เคยเห็นเม็ดกาแฟนะครับนี่คือเม็ดกาแฟนะ ทำที่นั่งได้ กระจุงกระจิงน่ารักมากเลยนะครับเดี๋ยวเข้ามาข้างในในร้านนิดนึงครับพอเราเข้ามาเนี่ย เราก็จะเห็นกับ น้องที่คอยดูแลของเคาน์เตอร์นะครับกาแฟนะครับรวมถึงด้วยเรามีเรื่องราวของกาแฟครับ เราก็จะเห็นในเรื่องของนี่ถ้าใครไม่เคยเห็นกาแฟนี่ก็คือถุงกาแฟ ที่เขาจะมา ทำกาแฟแบบสดๆเลยนะครับรวมถึงด้วยนะที่เราเห็นนั่นคือเครื่องบดกาแฟ ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับมาดูใกล้ๆนี่เราก็จะเห็นในในภาพวาดนะฮะ ภาพวาดนี่คือเป็นเรื่องราวของจังหวัดพังงาในอดีตครับ ที่เราอยู่ตรงนี้จะเป็นคลองน้ำใหญ่ ก่อนนั้นยังไม่มีการสร้างถนนนะครับก็จะมีเรือต่างๆเนี่ยเข้ามาค้าขาย ก็ว่าเป็นท่าท่าเรือลำเลียงสินค้านะครับ และนี่ก็คือในส่วนของการจัดห้องก็แบบเรียบง่ายนะเรียบง่ายแต่มีสไตล์นะครับ ครับผม อ่าเชิญนะครับ ส่วนใครไม่เคยเห็นอันนี้ลูกโกโก้นะฮะ ลูกโกโก้ มาดูได้นะครับ รวมถึงนี่ก็กาแฟสดๆนะครับอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศด้านนอกนะครับโอ้โหนี่ไง ประตูนี่ก็เป็นไม้พาย <laughs> สื่อเรื่องความเป็นเรือนะครับ และจุดนี้ก็เราก็จะเห็นในเรื่องของ ภาพถ่ายเรื่องเล่าขึ้นขึ้นต้นชื่อว่าเรื่องเล่าจากป๋านะฮะป๋าแปลว่าอะไรนะแปลกิ้มสมัยก่อนโอ้โหนี่ฮะ เป็นภาพวาดที่เจ้าของร้านนะครับเป็นคนวาดเองอย่างสวยงามเลยนะครับ และตรงนี้ก็บอกว่า เขาก็มีแผนว่าจะพาเราไปชมสวนกาแฟเมื่อมันสุขสวยงามโดยจะนั่งรถสองแถวคันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ เราก็จะเห็นรถสองแถวที่เคยวิ่งสมัยก่อนนะนะครับแล้วก็บอกได้เลยว่า รถเนี่ยน่ารักมาก สีชมพูนะครับสีชมพูนะสีชมพูนั่งได้สบายนะ ไม่เคยเห็นนะครับอ่ะตอนนี้เราก็จะไป จิบกาแฟตรงที่เรา เตรียมไว้นะครับอ่านี่เดินเข้ามาครับเราจะมีด้านหลังครับระหว่างทางเนี่ยก็จะมี ร้านกาแฟที่นั่งสบายๆแต่เราเลือกที่จะไปให้สุดทางนะครับ อือหือ นะครับอ่านี่คือที่ของเรานะครับ และก็คือที่ของเราที่เราจะมาจิบกาแฟนะครับ อ่า วันนี้นะครับก็มา พักผ่อนสบายชิวๆหลังจากที่เราเดินป่าชายเลน เหนื่อยแล้วเนี่ยก็เราก็มา จิบกาแฟนะครับน้ำตาลที่นี่เป็นน้ำตาลแบบ โอ้คาราเมล <laughs> คาราเมลนะฮะ ของวังคณายฮะ แล้วก็เราก็มาคุย คน กาแฟ อันนี้ต้องบอกว่ากาแฟแก้วนี้ ครบวงจรมากเป็นกาแฟเม็ดกาแฟที่ปลูกที่จังหวัดพังงานะครับห่างจากนี้ไปสิบกิโลเมตรนะครับ แล้วก็ร้านนี้เขามีการวางแผนมานานละวางแผนตั้งแต่การเริ่มพรวนดินปลูก กาแฟจนกาแฟออกผลผลิตก็มาเปิดร้านกาแฟให้เราได้ชิมกันนะครับ และก็บอกว่ากาแฟสดๆที่นี่ก็มีด้วยนะ อือหือ กาแฟ ที่เป็นรสชาติของกาแฟจริงๆครับ ขมนิดๆ อืม บอกเลยว่า ตลอดชีวิตที่ผมดื่มกาแฟมาเนี่ย กาแฟแก้วนี้ เป็นกาแฟที่อร่อยมากๆและเป็นกาแฟที่ผมจิบแล้ว รู้สึกสว่างวาบในสมองด้วย ในตาด้วยฮะเขาบอกเลยว่าเป็นกาแฟที่แบบ ถูกคอผมมากส่วนของท่านจะถูกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับแต่ที่ถูกใจแน่ๆตอนนี้คือหลังอันนี้คือบริเวณหลังร้านนะครับก็ยังมีวิวให้เราชมสวยๆครับ นี่เป็นป่าชายเลนกลมกามแล้วก็มี background เป็น ภูเขา ลูกใหญ่สูงใหญ่ด้วยนะครับอู้ธรรมชาติมากๆเลย วันนี้ บอกตามตรงเลยว่าอากาศดีมากเลยมีแสงแดดครึ้มๆฝนครึ้มๆจ้าๆ แบบหมายว่าเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวสว่างอะไรประมาณนี้มันทำให้เราได้อยู่ในหลากหลายบรรยากาศ แล้วก็เห็นคลองสายน้ำ เรายิ่งหลังผมเนี่ย เป็นต้นป่าไม้ชายเลนธรรมชาติสวยงามนะและบริเวณโดยรอบที่เราพาท่านเดินมาเรื่อยๆเนี่ยท่านจะเห็นว่า ก็จะมีงานศิลปะงาน งานงานศิลปะนะครับที่เป็นภาพวาดเนี่ยและที่สำคัญเจ้าของร้านเนี่ย เอ่อ เป็นคนวาดเองด้วยนะครับโอ้โหจินตนาการสูงล้ำท่านบอกว่าทำด้วยความสนุกและความสุขนะครับนี่แหละครับคือการทำธุรกิจแบบที่เรียกได้ว่า จะ ได้ทุนได้กำไร หรือเปล่านั้นไม่ทราบครับแต่ผู้คนทำเนี่ย ได้ความสุขแล้วก็ถือว่า สมบูรณ์แล้วของการทำธุรกิจสมัยใหม่นะครับธุรกิจแบบพอเพียงนะครับแต่ที่แน่ๆคือผมมั่นใจว่า แต่ละท่านที่ทำร้านขึ้นมาหรือทำกิจกรรมอะไรขึ้นมาเนี่ย ส่วนใหญ่ผมมองว่าน่าจะเกิดจากแรงบันดาลใจและความใฝ่ฝันในวัยเด็กส่วนผมเองเนี่ยก็มีความใฝ่ฝันเหมือนกันที่อยากจะทำสวนแบบนั้นสวนแบบนี้อยากทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ซึ่งพอมีโอกาสมีเวลาเราก็จะทำมันนะครับวันนี้ก็คงอยากจะบอกว่า เป็นการเดินทางพักผ่อนในช่วงของวันหยุด ที่มีความสุขมากๆเลยนะครับ สุขที่ ไม่ต้องเดินทางไกล อยู่ใกล้ๆบ้านพักของเรานะครับ ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวป่าชายเลนที่อยู่ใกล้ๆศูนย์ราชการนะครับแล้วก็แวะเลยมา จิบกาแฟที่สองสี่เก้าห้าคาเฟ่ Wangmorkaeng ความสุขอีกแบบหนึ่งของคุณที่จะสัมผัสได้กับนั้นกับมันนะครับไม่ใช่กับมันสิกับชีวิตของเราที่เราสามารถ มาสัมผัสได้กับบรรยากาศ ที่นี่นะครับ ก็ไม่น่าเชื่อว่าใกล้ๆศูนย์ราชการเนี่ยก็จะมี ลำธารน้ำที่ไหลเอื่อยๆสดใส แบบนี้นะครับก็ค้นพบไม่นานก็เลย ตามมาดูจริงๆนะครับก็พบเลยนะครับถ้ามีโอกาสก็ที่นี่ได้เลยนะครับที่จังหวัดพังงาเนี่ยที่เที่ยวเรามีเยอะแยะรวมถึงที่ท่องเที่ยวใกล้เมืองด้วยอย่างที่นี่ก็คือป่าชายเลนแล้วก็แวะมาจิบกาแฟที่สองสี่เก้าห้าคาเฟ่ Wangmorkaeng ครับ